ปกปิดดีผิวสวย โอ้ย เหมือนจะได้คุชชั่นลูกรักตัวใหม่ละ แกคุชชั่น RAN เขาออกใหม่อีกแล้ว อันเก่าก็คือจึ้งแล้วออกใหม่ จะจึ้งกว่าเดิมหรือเปล่า แต่ฉันคิดว่ามันเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูพัฒนาการอะไรมากมายอ่ะ ดูจากทรงและ เหมือนเดิมทุกอนูหลุมขน อุ้ย แต่เบอร์มันไม่เหมือนกัน เพราะว่าคุชชั่นรุ่นใหม่อ่ะเขาออกมาสี่เบอร์ด้วยกัน ก็คือรุ่นเก่าก็มีสี่เบอร์ แต่ตอนแรกเขาออกมาสามเบอร์ใช่ไหม แล้วเขาก็ออก สองจุดห้า หรือ สามจุดห้า มานี่แหละ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นสี่เบอร์ รุ่นใหม่รุ่นโกเขาก็ออกมาเป็นสี่เบอร์เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันเลยว่าสองรุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างสำหรับบนผิว DCTEA ทุกคน ไป เดียวมาก เอ่อ เมื่อกี้จะ เมื่อกี้จะด่าอะไรนะ ลืม อ๋อ จะบอกว่า เออ เขาพัฒนาขึ้นมาใช่ไหม ตลับเขาอะเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง เปลี่ยนสี แล้วก็เปิดขึ้นมาก็เจอพับเหมือนเดิม มีที่วอร์มเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าตัวคุชชั่นอะ อุ๊ย แอบใช้ไปแล้ว ตัวคุชชั่นของรุ่นใหม่มันค่อนข้างเปิดยากนิดนึงอะ เนี่ย มันต้องค่อนข้างใช้แรงอะ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนรุ่นเก่า ที่มันสะกิดแล้วมันก็ขึ้นเลย อันนี้คือข้อแตกต่างที่สัมผัสได้สำหรับตลับนะ ต่อไปก็เนื้อคุชชั่น โอ้โห ไม่มีมือแล้วว่ะ ฟองน้ำคุชชั่นรุ่นใหม่ทุกคนมันค่อนข้างจะหนาแน่นกว่าปกติ ไม่ได้เป็นเพราะการใช้งานนะ เพราะจำได้ว่าคุชชั่นที่เปิดมาใหม่ๆ อันเนี้ยเออตลับเนี้ยเพิ่งเปิดมาใช้ไปแค่ สองสาม ครั้งเองเห็นปะความแน่นของเนื้อฟองน้ำอ่ะ รุ่นโกจะแน่นกว่า แต่เรื่องสี เต้คิดว่า ไม่คิดละกัน เดี๋ยวมาดูบนหน้าเลย จะคิดทำไม เปิดมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะสวอตให้ดูทุกคนบนหน้า จึ๊กจิ้มมาสองอันนะ อันนี้เป็นรุ่นโกกับรุ่นแมท บนบนแขนก่อนละกันอะ ปึ้ง สีก็รู้สึกว่าเหมือนรุ่นแมทจะแอบสว่างกว่านะ ดูจากในกล้องนะ อืม เดี๋ยวเรามาสวอตบนหน้าเลยละกัน ไม่รีรอ เดี๋ยวลงรุ่นโกบนหน้าเลยละกัน คลิปนี้ก็จะเป็น first impression สั้นๆนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมา full review กันอีกทีนึง เดี๋ยวจะลงรุ่นโกด้านซ้ายมือนะ แตะคุชชั่นขึ้นมาปุ๊บ วอร์ม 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 ไป เนื้อค่อนข้างฉ่ำ แต่เป็นฉ่ำที่ไม่ได้ฉ่ำเท่าคุชชั่นเกาหลีที่เคยใช้อ่ะ ความรู้สึกนะ อันนี้มีสีเข้มแล้วใช่ไหมฮะ แต่คุชชั่นรันอ่ะ สีอ่ะ เราใช้ได้นะ ถ้าเป็นรุ่นแรกอ่ะ ใช้แล้วชอบเลย เพราะว่าใช้แล้วแบบมัน matte กลืนไปกับผิว ถือว่าเป็นเข้ม แต่อยากได้เข้มกว่านี้ อย่างที่เคยบอก แต่ก็เข้มแล้วแหละ ในคุชชั่นภาษาไทย เอ้ย ในคุชชั่นแบรนด์ไทยน่ะ ปกปิด จึ้งมาก เหมือนเสกผิวใหม่เลยอ่ะ ซูมขึ้นมาหน่อยไหม เพราะรู้สึกว่าขี้เกียจยื่นหน้า อืม นี่ แกมันจึ้งนะ เนื้อมีความฉ่ำๆ เดี๋ยวขอเกลี่ยให้ทั่วหน้าก่อน เกลี่ยให้กลืนกัน การปกปิดก็จึ้ง ปกปิดดี ฉ่ำวาวดี คุมมันไม่รู้ เพราะว่ายังไม่ได้ test แต่คิดว่า RAN เขาก็ทำได้ดีเรื่องการคุมมันอยู่แล้ว เพราะตลับแรกเขาคุมมันได้ดีมาก ติดถึกทนสุดๆ แต่อันนี้คือ จะได้ finish แบบวาวๆฉ่ำๆจึ๋งหนึ่ง อันนี้เมื่อกี้กดมาประมาณหนึ่งแล้วเยอะมากเลยนะ คิดว่าเยอะไปด้วยซ้ำต่อการใช้หนึ่งครั้ง แต่เดี๋ยวกดเทียบกันให้ดูว่า อีกข้างหนึ่งก็จะประมาณนี้แหละ แต่ขอเทียบกับรุ่นเก่าก่อน เงียบ สัมผัสมันมันดีอะเนื้อมันดีมันลงแล้วมันแบบเกลี่ยง่าย ด้วยพับด้วยอะไรแล้วอะผิวสวยเลยตอนนี้ เอาละ เริ่มละ เริ่มเลอะเลยแล้วกัน อ่ะ เลอะเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ต่อไปก็เทียบกับ RAN รุ่นแรกกดมาประมาณหนึ่งพอกัน นี่เลยจำได้ แล้วก็ warm แล้วก็ลงผิว สี เอาเรื่องสีก่อนนะ สีไม่ต่างกัน แล้วก็ finish ต่างเลย ถึงแม้จะกดมาในปริมาณที่เท่ากัน คุชชั่น RAN รุ่นแรกจะ matte ไปเลยเห็นปะดูในกล้องก็เห็นเพราะว่า อันนี้ลงเยอะมากเพื่อให้เห็น finish เออ มันต่างจริง ตอนแรกคิดว่ามันไม่ต่าง First impression ในการลงก็คือต่างจริง คุชชั่นรุ่นแรกอะ RAN Bright Touch Cushion อะมันลงแล้วมันผิวมัน matte มันเป็นแป้งไปเลยอะเหมือนเราเซตด้วยแป้งไปแล้วอะแต่ฝั่ง glow ก็ยังมีความที่ความเป็น glow อยู่ เออ ตอนแรกคิดว่ามันไม่ต่างมันต่างว่ะดูดิ ไกลๆต่างไหม เดี๋ยวลงให้ทั่วหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เช็ค finish ทีเดียวว่าอย่างไร เรื่องสีที่สวอตแล้วมันดูต่างอะแต่พอลงบนผิวแล้วอะส่องกระจกไม่ต่างเลย แต่ finish ต่าง finish รุ่น glow ก็คือแบบมีความฉ่ำวาวเห็นไหม ข้าง matte ก็คือแบบจะ matte กว่า แต่ก็ไม่ได้ matte จนแบบ matte สนิท matte แหละ matte ประมาณหนึ่ง คุชชั่น glow ก็ไม่ได้ glow จนเยิ้มเหมือนหน้าทาน้ำมันพืช ก็ยังมีความ matte อยู่เพราะว่ามันเป็นคุชชั่นแบรนด์ไทยที่ glow แบบ glow in Thailand glowing in Thailand made in Thailand มันก็เลยนั่นแหละเขาเข้าใจคนไทยจ้าว่าผิวมันต้องมันต้องร้อนอยู่แล้วเนาะเขาจะมาทำ glowing เท่าเกาหลีมันก็บ่ใช่ปะ นี่ Finish Matte Finish Glow RAN Perfect Glow Cushion เทียบกับ RAN Bright Touch Cushion นะทุกคน อืม แบบได้เซ็ตแป้งนะ อันเนี้ย คุชชั่นสดๆ ไปแล้ว ใครอยากดูรีวิวใคร เป็นคลิปเปรียบเทียบไปทุกคน ใครอยากดู full review เต็มๆนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวเต้จะมาทำรีวิวตัวนี้ให้นะครับ จะรีวิวทดสอบเหมือนเดิมอย่างเต็มที่ คลิปวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ มาแบบเรียวๆ ไปเร็วๆ เพราะว่าไม่มีคลิปจะลงนะจ๊ะ ไม่อัดเยอะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Big, big, butt, big, big, butt, butt, big, big, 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 butt, big, butt, two, butt, big, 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 butt, big, big, butt, butt, big, big, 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 butt, big, butt, two, big, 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 butt, big.